รวยยิ่งไปอีกคุณพี่อีก100 บาทคุณแม่อานะ คุณพี่200 บาทนะก็ขอมาโมทนาบุญนะเวลานี้คนที่9ได้600 บาทแล้วครับหลวงพ่อแล้วคุณพี่ผู้ใจบุญอีก100 บาทนะเป็น700 บาทนะก็ขอโมทนาบุญนะคุณพี่อีก100 บาทเป็น800 บาทสาธุบุญรักษานะแล้วคุณพี่อีก100 บาทนะเป็น900 บาทก็ขอบารมีหลวงพ่อนะ อ้าว อีก100 บาทเป็น 1,000 บาทนะครบแล้ว ต่อไปคนที่10คนที่11คนที่10นะได้100 บาทแล้วหลวงพ่อนะก็ขอบารมีหลวงพ่อพระโรจนฤทธิ์
แสดงว่าเด็ด แสดงว่าเด็ดหอยทอดดูหอยทอด
ครับอุปถัมภ์อีก200
นี่นะ
บาทก็ขอให้มาช่วยนะอาคารนะโรงพยาบาลหลวงพ่อเตคงทองคุณที่อีก100 บาทเป็น 300 บาทก็ขอบารมีหลวงพ่อพระโรจนฤทธิ์เทวดาเจ้าประทานพรขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุข
แสดงว่าร้านเด็ด ร้านเด็ดร้านเด็ด ไม่ต้องเยอะนะ 3 ลูก 20 เอา6 ลูก
ขอให้สุขภาพแข็งแรงที่เทวดาเจ้าประทานพรขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุข เทวดาเจ้าประทานพรขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยรวยแล้วก็ขอ คนไข้ก็รู้ทำไมถึงรู้เพราะอะไร เพราะว่า นะ เขาให้คีโมขอโมทนาบุญคุณแม่กับ คุณแม่กับคุณพี่อุปถัมภ์อีกบ้านละ 100คุณแม่200
ทุกร้านต่อคิวหมดเลย
บาทคุณพี่อีก100 บาทนะเป็น300 บาทก็ขอโมทนาบุญนะคนที่10 12มีแล้ว300 บาทนะ คุณพี่อีก 100 บาทเป็น4
โอ้
บาทหลวงพ่อจากนั้นมาแล้วขอให้คุณแม่อายุยืน นานนะขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรง
โหดูดิเตาข้างหลังเลย
ขอให้ร่ำรวย รวยอยู่แล้วก็ขอรวยยิ่งยิ่งไปนะสาธุบุญรักษา
เตาข้างหลัง เขาย่างข้างหลัง
มาแล้วโอกาสดีที่ท่านได้มาช่วยอุปถัมภ์นะหลวงพ่อพระโรจนฤทธิ์เทวดาเจ้าปกตานบอลท่านผู้มีบุญ
แต่ละร้านนี่คิวแบบ ฮะเจ๊แขกเหรอไม่ใช่ดูนะเจ๊แขก
คนป่วยคนที่
ลงแว็บ
12เวลานี้มีทุนอยู่แล้วนะ500
คู่แข่งเจ๊แขก
บาทเมตตาทั้งหน่อยท่านผู้ใจบุญความเมตตาของท่านนี่แหละจะทำให้ท่านประสบแต่ความสุขความเมตตาของท่านจะทำให้ท่านพบแต่ความเจริญก้าวหน้าฉะนั้นมาแล้วมีโอกาสแล้วตั้งใจแล้วนะช่วยทั้งหน่อยนะท่านผ่านมาแล้วขอให้ท่านนึกถึงคนยากโรคไตวายไม่มียารักษา มีแต่ว่าให้ฟอกนะต้องฟอกนะฟอกแล้วอายุก็จะยืนยาว
นี่ไงข้าวต้ม
จากนั้นท่านมาสร้างบุญบารมีนะคุณพี่อุปถัมภ์อีก100 บาทสาธุบุญรักษานะ สาธุบุญรักษา
มาเที่ยวมาเที่ยว
การตั้งใจแล้วเป็นบุญแล้วที่ได้มาแล้วหลวงพ่อพระโรจนฤทธิ์ได้ดลจิตดลใจ ผู้ที่มีบุญผู้ที่มีบารมีผู้ที่มีเมตตาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้มาอุปถัมภ์นะสาธุบุญรักษา ตั้งใจแล้วเป็นบุญแล้วคุณพี่อุปถัมภ์อีก100 บาทนะเป็น800 บาทนะ
อันนี้เขาเหมือนแบบไปเปิดเป็นร้านแล้วอ่ะ
ฮะ
ขอโมทนาบุญให้บุญใจบุญ
นี่ไงนี่ไงพีทเอานี้อันนี้
ท่านผู้มีบารมีที่ท่านนำมาอุปถัมภ์
ลอยฟ้าลอยฟ้า
นะคนป่วยเป็นโรคไตวาย
นะขอหลวงพ่อได้โปรดประทานพรขอให้ครอบครัวครับหลวงพ่อนะเวลานี้คุณพี่มีจิตใจสูงส่งเป็นผู้ที่มีบุญมีบารมีมีฐานะมั่นคงร่ำรวยมีความเห็นอกเห็นใจคนป่วยเป็นโรคประจำตัวเป็นโรคไตวาย
นะหลวงพ่อนะคุณพี่มาจากเมืองนนทบุรีพระอุปถัมภ์หนึ่งนะหนึ่งคน1,000 บาทเป็นคนที่14หลวงพ่อพระโรจนฤทธิ์เทวดาได้ปกประทานพรประทานอีก100 บาทเป็น600 บาท
ยายสามค่ะ เหลืออีก5 กล่องนะคะพี่ ใช่ค่ะ
การโรงพยาบาลหนองตูมสงสารคนที่ยากจนนะถามว่าไปแค่ถามว่าคุณลุงเอาตังค์มาเท่าไหร่นะคุณลุงเป็นผู้ชายแท้ๆถึงอย่างนั้นว่าคุณลุงไม่ต้องเสียใจนะหมอก็จะฟอกให้แล้วหมอนะรอคนที่มาอุปถัมภ์รอคนที่มาทำบุญนะก็จะมีโอกาสช่วยได้นะคุณพี่อุปถัมภ์100
คิว
บาทคุณแม่อีก100 บาทนะเป็น300 บาท200 บาทเวลานี้นะคนที่17ได้500 บาทแล้วครับหลวงพ่อ ถวายพ่อทานถวายพ่อโส นะขอสามท่านนะเป็น1,000 บาทนะหลวงพ่อ นะคุณพี่อุปถัมภ์อีก200 บาท 900 บาท โมทนาเทวดาแล้วผมประทานพร ให้ครอบครัวประสบความสำเร็จ นะ มาสร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่ นะคนเรามีโอกาสแล้ว เกิด เรื่องเกิดไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ เราไม่ได้เคยป่วย นั้นเราก็มาสร้างบุญบารมีให้เพิ่มขึ้นไปอีกโดยการหลวงพ่อนะขอท่านละ100 บาทนะก็ขอบารมีหลวงพ่อร่วมจะทำนี้เทวดาแล้วบอกประทานพรนะ เทวดาแล้วบอกประทานพร